ก็สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ววันนี้น,นิาก็จะมาเสนอไม่ใช่เสนอสี่จะมาโชว์วิธีการทำให้ก้นนะคะออกมาสวยงามเป็นก้อนกลมกลึงนะก็เดี๋ยวนำเริ่มกันเลยว่าทำยังไงถึงจได้ก้นแบบนี้โอเคเริ่มกันเลยค่ะจะเริ่มแบบนี้นะคะ Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, thirteen, fourteen, fifteen. 1ิ1 7 1 8 19เ0โอเคถ้าต่อไปก็จะย่อลงต่ำๆแล้วก็ขึ้นนิดหน่อยไม่ต้องขึ้นสูงนะคะอ๋อรู้สึกได้เลยขาเจ็บมาก ช่วยนี่นี่ก็จะไปข้างข้างนะคะแบบนี้โอเคมา โอเคทุเยนีโอเคอืองานต่อไปนะคะสเต็ะไปข้างหน้า โอเคทำเองนี่ไปแล้วทำไปข้างหลังนะคะ ไม่ไหวเจ็บขามาก